ฝักใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรมน้อมนำวิชาการสู่การปฏิบัติ
ฝักใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรมน้อมนำวิชาการสู่การปฏิ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พวกเราชาวพึงรำลึก ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง วันนี้พวกเราทั้ง ห้า คนจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง วงกลมในชีวิตประจำวัน โดยพวกเรามีสมาชิกเรื่องต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง. เด็กหญิงกวินธิดาเตดอเลาะ สอง. เด็กหญิงดารินวลแสน สาม. เด็กชายอับดุลรฮีมและซัน สี่. เด็กชายชาวนนท์วันแอเลาะ ห้า. เด็กชายพิชยะและดิ่งหิน โดยพวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของวงกลม เรื่องวงกลมในชีวิตประจำวัน โดยเริ่มจากในปัจจุบัน ผู้เรียนขาดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเกิดจากการทำความเข้าใจพื้นฐานของวงกลม เช่น สูตรในการคำนวณหาพื้นที่ พาย r ยกกำลังสอง หรือสูตรในการคำนวณหาเส้นรอบวง สอง พาย r ทำให้นักเรียนรู้สึกยาก ไม่เข้าใจ และไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งการไม่เห็นความสำคัญของวงกลมทำให้นักเรียนไม่สามารถกระตือรือร้น และไม่เรียนรู้ในการศึกษาหาข้อมูล ดังนั้นคณะผู้จัดทำโครงงานจึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้น เพื่อให้นักเรียนไม่เพียงแต่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงกลม แต่ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งในด้านการออกแบบ การศึกษาธรรมชาติ และการคำนวณระยะทาง เพื่อฝึกทักษะต่างๆในชีวิต เพื่อฝึกเพื่อฝึกทักษะต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน
สำหรับสำหรับขอบเขตของการทำโครงงานประกอบไปด้วย หนึ่ง ด้านเนื้อหา เนื้อหารายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด เรื่องวงกลม การหาความยาวรอบรูปวงกลม และการหาพื้นที่ของวงกลม สอง ด้านสถานที่ โรงเรียนพึงรำลึก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี สาม ด้านระยะเวลา ระหว่างวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำหรับประโยชน์ที่จะได้รับในการทำโครงงานเรื่องวงกลมในชีวิตประจำวัน คือ หนึ่ง ได้เสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของวงกลม และคุณสมบัติของวงกลม สอง ได้ฝึกทักษะการการคำนวณเกี่ยวกับวงกลม สาม ได้ฝึกทักษะการสังเกตและการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง สี่ และสำหรับวิธีการดำเนินงานของพวกเราคือ หนึ่ง เริ่มจากการเรียนรู้เรื่องวงกลมในรายวิชาคณิตศาสตร์ สอง พวกเราช่วยกันคิดหัวข้อในการทำโครงงานและร่วมกันกำหนดชิ้นงาน สาม นำข้อมูลที่ได้มาจัดทำป๊อปอัพและตกแต่งให้สวยงามแบบนี้นะคะ
และนี่คือ pop-up ของพวกบังๆนะครับ บังก็จะกำหนดรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น พื้นที่ของวงกลม เส้นรอบวง รัศมี แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ และลำดับต่อไปบบังและเพื่อนๆของบังจะพาน้องๆมารู้จักกับวงกลมให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บังชื่อบังอับดุลรอฮีมและซันเรียกสั้นๆว่าบังฮีมนะครับ
บังชื่อบังชาวนวันแอเลาะเรียกสั้นๆว่าบัง บังชะ
บังชื่อบังวิชยาและดิ่งหินเรียกสั้นว่าบังบังยาครับ วันนี้บังจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง วงกลมในชีวิตประจำวันครับ
แน่นอนว่าน้องๆอาจจะยังไม่เห็นถึงความสำคัญของวงกลม เนื่องจากน้องๆยังไม่ถึงวัยสำคัญที่จะต้องเรียนรู้เรื่องของวงกลม เพราะฉะนั้นบางๆทั้งสามคนจะมานำเสนอและความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวงกลม รบกวนน้องๆตั้งใจฟังด้วยนะครับ เอ๊ะบางยะ วงกลมมีส่วนประกอบอะไรบ้างหรอ
วงกลมมีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้คือ หนึ่ง จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางคือจุดที่อยู่กึ่งกลางของวงกลม สอง รัศมี รัศมีคือจุด คือเส้นที่ลากจากเส้นรอบวงไปสุดศูนย์กลาง และ สาม เส้นผ่าศูนย์กลาง แต่เอ๊ะเส้นผ่าศูนย์กลางคืออะไรหรอบังชะ
เส้นผ่าศูนย์กลางคือเส้นที่ ลากจากอีกฝั่งหนึ่งของวงกลมผ่านจุดศูนย์กลางและยาวเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งของวงกลมนั่นเอง
ซึ่งความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางคือสองเท่าของรัศมี
หลังจากที่พวกบังบังอธิบายกันไปแล้วน้องๆเข้าใจกันไหมครับถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะให้บังฮีมอธิบาย ยกตัวอย่างให้นะครับ
เริ่มกันเลยนะครับ จุดศูนย์กลางคือจุดที่อยู่ตรงกลางของวงกลมนะครับเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลาง และอันที่สองคือรัศมีลากมาจากจุดศูนย์กลางมายังขอบของวงกลมนะครับ และเส้นผ่าศูนย์กลางคือลากจากฝั่งหนึ่งมายังจุดศูนย์กลาง และจุดศูนย์กลางลากมายังอีกฝั่งหนึ่งของวงกลมนะครับ แล้วก็
เอ๊ะบังฮีมสร้างวงกลมยังไงเหรอครับ
อ๋อ บางจะยกตัวอย่างนะครับ เริ่มจากลำดับที่หนึ่ง กำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ บางชะบางยะก็จะกำหนดจุดศูนย์กลางนะครับลำดับที่สองเราจะกำหนดรัศมีตามที่เราต้องการนะครับแต่สมมุติบางจะกำหนดให้เป็นสักสิบสองนิ้วนะครับหรือหนึ่งฟุตนะครับ และลำดับที่สามเราจะนำเชือกมาผูกกับปากกาเมจิกนะครับ และเราก็จะวาดวงกลมเดี๋ยวบางชากับบางยะจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับเราก็จะเห็นวงกลมว่าวงกลมมันเบี้ยวนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราฝึกมากขึ้นนะครับเราก็จะทำให้วงกลมมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งทั้งหมดที่เรากล่าวมานี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของวงกลม วันนี้พวกบังสามคนขอตัวลาไปก่อน
เอ๊ะบังยะลืมอะไรไปหรือเปล่า
อ๋อ เราลืมเส้นรอบวง แต่เส้น เส้นรอบวงมีความ กับชีวิตประจำวัน ชะ
เดี๋ยวบังจะยกตัวอย่างให้ เดี๋ยวบังจะยกตัวอย่างให้ เช่น เช่นล้อรถยนต์ที่เรานั่งมาทุกวัน ถ้าวัดความยาวรอบรูป เราจะได้ระยะทางต่อการหมุนหนึ่งรอบนั่นเอง
วันนี้พวกบางสามคนขอตัวลาไปก่อน แต่น้องๆจำไว้นะครับ ถึงแม้จะเร็วแค่ไหน แต่ แต่ก็แพ้ลาอยู่ดีเพราะลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บังเขาเล่นมุกตามทันไหมเนี่ยปหนึ่งนั่งกันอึน บังเล่น อ่ะเดี๋ยวเราฟังอ๋อยังไม่จบขอโทษ